นอกจากจะร้องเพลงเพราะร้องเพลงดี ยังมีพรสวรรค์ในการเลียนแบบด้วยใช่ไหมคะ
เลียนแบบอะไรครับ
เลียนแบบเสียงคนโน้นคนนี้นักร้องที่เราชื่นชอบ
ใช่
ต้องโชว์หน่อยแล้วอ่ะ
จัดสักชุด
ชัดเจนเลยพี่แคทวงแบงค์นี่เห็นบอกชอบมาก
พี่แบงค์วงแคสครับ
ครับ
นั่นแหละ
มีไหมไม่เอ่ย
ไม่ค่อย
เป็นคนตบมุกให้เราน่ารักมาก
พี่แบงค์วงแคลสต้องบอกว่าพี่แบงค์ผมไม่ได้แบบอยากจะล้อเลียนพี่นะครับแต่ว่าผมชื่นชอบคือคนที่ผมแบบว่าชื่นชอบเนี่ยหรือว่าเขามีสไตล์ที่ชัดเจนเนี่ยผมจะพยายามแบบจับ character เขาแล้วก็แบบว่าบางทีเฮ้ยทำให้คนนู้นคนนี้ดูบ้างนะครับจริงๆแล้วก็ล้อเลียนนั่นแหละครับผม ล้อเล่น
แต่ว่า
เพลงอะไรดีจ๊ะ
ไม่ได้เหมือนมากนะครับแต่ว่าชอบ
ยืนเดี๋ยวลูกยืนขอดูท่านิดนึง มาแล้วปวดหัวแล้ว ปวดท้องเลย เริ่มจากแบงค์วงแคนแล้วต่อด้วยอัศนีวสันต์ครับผม
ไม่ได้มาเพราะถือโอกาสในเวลาที่เธออ่อนแอ คอยมาช่วยดูแล ไม่ได้มาเพื่อแฟนใคร ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ เพราะฉันรู้ ว่าใจเธอมีแต่เขา
อะไรอ่ะ อะไรมันคืออะไรลูกคอหรืออะไร
มันเป็นแบบการแบบว่าทักทายเป็นแฟน ครับ
ต่อด้วยแอดคาราบาว
แต่ฉันขอ แค่เช็ดน้ำตา ในฐานะ คนรักเก่า ที่คุ้นเคยครับพี่น้องครับ
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้คนนี้ยังทำเสียงติ๊กชิโร่ได้ด้วยค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
ฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันแลงสลากยังมีกินแบ่ง จะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำยังมีวันหมด รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล
ใจ เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นทูเรต
คนอะไรไม่รู้ ร้องเลียนเสียงพี่ติ๊ก แต่เยอะกว่าพี่ติ๊ก ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม คนนี้ทำเสียงน้อยวงภูป้างนครินทร์และเสกโลโซได้อีกค่ะ เพลงเดียวกันน้อยวงภูก่อน บังคับด้วยเพลงเดียวกัน3 เสียง
แต่หากจะลืมเธอไป ไม่มีทาง
เดี๋ยว โอ้ เวลาพี่น้อยวงภูเขาเล่นคอนเสิร์ตเขาเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ต้องถอดเสื้อด้วยไม่ใช่เหรอ
จริงต้อง
พี่น้อยก็ต้องถอดเสื้อด้วยไหม
ใช่ครับ เขาต้องถอดเสื้อเลยครับ
เอาแฟนคลับนะ
เอาถอดเลย
แต่ว่าผมเกรงใจว่าเดี๋ยวเขาจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นครับ
ไอเราก็งงนึกว่าร้องไปหนีเจ้าหนี้ทวงแชร์
เป็นสไตล์เขาผมชื่นชอบมากคือบางทีเพลงช้า เขาเต้นได้ครับผม
เอาเลย
การ entertain คนดูที่แบบว่าเป็นสไตล์ของเขาเลยผมชื่นชอบมาก
ใช่จริง
เพลงช้าเขายังเต้น
นึกไม่ออก
ใช่เต้น
นึกไม่ออกเพลงช้าแล้วเต้นยังไงนะ
แล้วทำไงไหนลองดูสิ
ยังไงนะ
ไม่ผมพักบ้างเหรอพี่
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จัดเต็มจัดเต็ม
เพลงช้า
รู้ว่าแอบซ้อมมาแล้วที่
เพลงช้าแล้วเต้น
เอาเพลงน้อยพี่น้อยวงพัว
บ้าน
จ้ะ
โอ้ยากแล้ว แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยิน ในหัวใจเธอ บ้างไหม คือถามว่าผมอายไหม
เฮ้ย ไม่ต้องอายจะบอกว่าเราอะเพิ่งเห็นลุคกันเดอะสตาร์เป็นแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
ฉันคิดมาตลอดว่าเป็นเทพบุตรนิ่งขุมสุขุมนุ่มลึกอะไรเมื่อกี้อะไร
ผมว่าพี่คิดเหมือนเดิมดีแล้ว
เฮ้ยแต่เนี้ยเป็นเสน่ห์น่ารัก
ไอ้เราชอบแบบนี้มากกว่า
ครับ
ชอบแบบนี้มากกว่า
แบบเนี้ยนี่แหละไอ้ท่าหมามุ้ยเข้ากางเกงนี่แหละดี
ชอบชื่อท่ามากครับผม
หมามือโอเค
ท่าหมามุ้ยเข้ากางเกง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพลังมาขนาดนี้ป้านครินทร์กิ่งศักดิ์
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ ขอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดี กว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาอ้าว
เอา ตั๊กแตนยังไม่ได้โชว์เลยอ่ะ
อ๋อตั๊กแตนกำลังจะออกเสกโลโซ
สุดท้าย
สุดท้ายละ
ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรง ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรง
เดี๋ยวแฟนเพลง กินซุ่มแตกที่ไหนอะ
บ้า กินส้วมที่ไหนกินปากเขาเอง ก็เขาเคยเรียนพยาบาลมาเขานึกว่าเป็นลมจะปฐมพยาบาลให้
พี่เสกเหนื่อยพี่เสกเหนื่อย
สายยันสัญญา
ไก่จ๋า
อยู่กับที่ก็ได้พ่อคุณ
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
นี่แหละการสตาร์ลุคนี้
ต้องแบบ
เราว่าทุกคนชอบ
เก่งมากเลย
มีเสน่ห์มากแบบนี้
สำเนียงอะไรได้หมด
ใช่ โอ้ยแต่ละ
เชื่อไหมทุกคนชอบ แม้แต่พี่เป้าก็จะชอบคืนนี้เขาจะต้องมาบอกแน่เลยว่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นะเอา
ครับผมไม่เป็นไรครับพี่เป้า
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร